ครับสวัสดีครับ
ค่ะ นาน
เอาภาค
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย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 
น้องนุ่นยาดานะคะวันนี้วันที
เกะกะเขาแล้วเปล่าเนี่ย
่
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาถอย
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ถอยถอยถอย
เราจะชนเอาแล้ว
ถอยมา
บ๊ายบาย
อ๋อ รถตัวตลก
มาคนเดียวเหรอ ครับผม โอ้
น้องนุ่นยาดา นางเอกเสียงละมุน คนสวย วัดบางซ้ายใน อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 22 ธันวาคม 2567 2 คน 2 คม
สองคนสองคมค่ะ
เล่นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
จ้า กลับกับใครอ่ะ
กลับกับเป้ค่ะ
อ๋อโอเคใกล้บ้าน ใกล้ไหม
เป้ไม่ใกล้แต่ว่าเป้ใจดีแวะไปส่ง
อ๋อ <laughs> โอเค แล้วเจอกันวันที่11
11อันที่เท่าไหร่นะคะ
11 มกราวัดศรีสโมสรนั่น
โอ้โห เจอกันปีหน้าเลยเหร่อ
ปีใหม จะไปนี่จะไปเที่ยวเชียงใหม่
ปีใหม่ไม่อยู่ไปเที่ยวเชียงใหม่
ไม่ตั้งแต่วันนี้ไม่มีงานเลยเนาะใช่ไหม
6 วัน ไปมีอีกทีที่ 11อ่ะ
หลังจากนี้ก็ไม่มีเลยนะ
เดี๋ยวว่าง 3 วัน ว่าง3 วันแล้วก็ไปมี
ก็ไป27เลยเออ
<laughs>
27ก็ไม่ได้มา
เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อน
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีนะคะ
โอ้ยไปยังไง
สวัสดี
ก็
ไปยัง
จ้า
ขอบคุณนะคะลุงขอบคุณนะคะ
ไง คนเดียวระวัง
แต่ไปมีอีก
เงียบ
ขับรถดีๆนะคะคุณลุง